ตามธรรมชาติโดยไม่เอาน้ำออกนะครับ เอาน้ำออกเฉพาะ ตรงจันทร์นะครับที่ขึ้นมาใหม่ๆนะครับ นะครับ ในช่วงนี้นะครับด้านจันทร์ข้างล่างนะครับ แต่ด้านบนนะครับ ไม่เอา น้ำออกนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยนะครับ กับผมอินทผลัม in thailand นะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดู จันทร์อินทผลัมนะครับ ที่ใช้ในการทดลองอีกหนึ่งจันทร์นะครับ ที่ ปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับ แต่จันทร์นี้ ได้ผสมเกสรนะครับ แต่จะปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับ โดยไม่ รัด จันทร์นะครับ หลังผสมเกสรนะครับ แล้วก็ไม่แต่งลูกนะครับ ไม่แต่งลูก ก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับ และก็ไม่โน้มจันทร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ดูนะครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่โน้มจันทร์นะครับ ก็มีลูกที่เน่านะครับ ติดอยู่ใน จันทร์นะครับ หรือว่าเส้นเกสรนะครับ และก็ ไม่เอาน้ำออกด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ดูนะครับ ไม่เลาะน้ำออกด้านนี้นะครับ นะครับ ด้านที่ จันแทงออกมานะครับนี่ครับ แต่ก็ผสมเกสรนะครับ แต่ ผสมแบบ พ่นใส่โดยทั่วไปนะครับ โดยไม่ตัดแกนกลางออกนะครับ ก็เอากาบจันออกแล้วก็พ่นใส่นะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับ ก็ เอาน้ำออกนะครับ ในขณะที่ผสมเกสรนะครับ พ่นใส่โดยไม่ใช้ถุงพลาสติกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ห่อนะครับ ในขณะผสมเกสรนะครับ ในการ ติดลูกนะครับ ก็ถือว่าติดดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ฝนตกใส่ทุกวันนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ดูนะครับ น้ำฝน นะครับ เมื่อคืนนี้ก็ตกลงมานะครับนี่ครับ น้ำฝนยัง เกาะอยู่ที่ผิวของลูกเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ ครับถ้าปล่อยไปตามธรรมชาติ นะครับ โดยผสมเกสรให้อยู่นะครับ ไม่ไม่ให้ธรรมชาติผสมให้หรือว่าแมลงนะครับ นะครับ โดยไม่เอาน้ำออกนะครับ ดูนะครับ เส้นเกสรนะครับ ก็จะติดอยู่ที่หนามแหลมนะครับ นะครับ ก็จะค้างอยู่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ดูนะครับ ก็จะค้าง อยู่แบบนี้นะครับ เพราะว่าในช่วงนั้นนะครับ ก้านใบ นะครับ ก็ยังสั้นอยู่นะครับ ยังสั้นอยู่นะครับ เมื่อก้านใบ ยาวขึ้นนะครับก็จะดึงเอา เส้นเกสรนะครับที่ติดอยู่ที่หนามนะครับขึ้นไปด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ครับคงจะหยุดแล้วนะครับ เพราะว่าก้านใบคงจะ ไม่ยาว มากกว่านี้นะครับ ก็ยกเว้นนะครับ นะครับ ก้านใบที่ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะเริ่มยาวขึ้นยาวขึ้นนะครับนะครับ ก็จะเกาะ อยู่ที่หนามนะครับ นะครับก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยนะครับ ในเส้นเกสรที่ ติดลูกนะครับเกาะอยู่ที่หนามนะครับก็จะขึ้นไปเรื่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับดูนะครับ ครับ อันนี้คือจันทร์นะครับ ผสมเกสรแล้วปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับ นะครับ ไม่ตัดแกนกลางออกนะครับนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับไม่แต่งลูกออกด้วยนะครับก็จะเป็น เกาะกันแน่นๆนะครับ ในแต่ละเส้นเกสรนะครับ นะครับติดอยู่ที่น้ำนะครับ ลูกก็จะเล็กกว่านะครับ เล็กกว่า จันทร์ที่ ผสมเกสรแล้วก็แต่งลูกออกนะครับ ครับก็จะเล็กกว่านะครับ อันนี้คือแต่งลูกเรียบร้อยนะครับนี่ก็เริ่มเข้าสีแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ จะเล็กกว่านะครับ ส่วนจันนี้ไม่ได้แต่งลูกออกนะครับ นะครับ แต่ก็ผสมเกสรเหมือนกับ ทั่วไปแต่มีลูกร่วงนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ มีลูกร่วงนะครับ พอมันแน่นนะครับแน่นแล้วก็ดันขั้วหลุดนะครับ ทำให้มีลูกร่วงติดอยู่ในจันนะครับ กลับมาดู จันนะครับที่ใช้ในการทดลองอีกนะครับ นะครับ ก็สังเกตให้ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมนะครับชัดเจนนะครับ ครับดูนะครับเส้นเกสรแต่ละเส้นนะครับติดอยู่ที่น้ำ นะครับ ก็จะเกาะอยู่แบบนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ โดยไม่ได้ห่อกระดาษนะครับ ก็อาจจะมีปัญหานะครับในอนาคตนะครับอีก ประมาณหนึ่งเดือนนะครับลูกเข้าสีนะครับ ก็จะอาจทำให้ลูกนั้นแตก แตกร่วงได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับถึงแม้ว่าใน วันนี้นะครับตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นก็ยังไม่มีลูกแตกร่วงนะครับ เพราะว่าอายุ ยัง ไม่มากนะครับ ก็ประมาณ สามเดือนนะครับสามเดือนนะครับ ยังเขียวอยู่ก็โดนน้ำฝนก็ยังไม่ แตกร่วงเท่าไหร่นะครับ ครับเพราะว่า สายพันธุ์นี้นะครับ ที่ปลูกจากเพาะเมล็ดนะครับท่านผู้ชมนะครับแต่รสชาติดีนะครับรสชาติดีหวานกรอบนะครับ ผิวของลูกนะครับก็จะทนนะครับ ทนในการแตกร่วงหน่อยนะครับ เพราะว่าผมให้แคลเซียมโบรอนนะครับทุกๆสิบห้าวันนะครับฉีดพ่นที่ใบแล้วก็เทราด ที่พื้นนะครับ ก็เลยทำให้ ผนังเซลล์นะครับ เหนียวนะครับเหนียวขึ้นจากปีที่ผ่านมานะครับ ทำให้ลูก เมื่อถูกน้ำฝนนั้น ไม่แตกร่วงในช่วงนี้นะครับก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ ว่าถูกน้ำฝนอยู่บ่อยๆนะครับจน จะทันได้แก่ ไหมนะครับหรือว่าจะแตกร่วงก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ ติดตามชมนะครับผมก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับ จันนี้นะครับที่ ที่ผสมเกสรแล้วปล่อยไปตามธรรมชาติโดยไม่เอาน้ำออกนะครับ เอาน้ำออกเฉพาะ ตรงจันนะครับที่ขึ้นมาใหม่ๆนะครับ นะครับในช่วงนี้นะครับก้านจันข้างล่างนะครับแต่ด้านบนนะครับ ไม่เอา น้ำออกนะครับ นะครับ จันก็จะ ยาวขึ้นไปเรื่อยนะครับก้านจัน นะครับเส้นเกสรบางเส้นก็ไปเกาะอยู่ที่น้ำนะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเหมือนกับ แตกกระจายไปแทบทุกที่ทุกทางนะครับ ก็จะมีเกาะกลุ่มอยู่ที่ไม่เกาะน้ำนะครับเส้นเกสรที่ไม่เกาะน้ำนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ รอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ที่ผสมเกสรแล้วปล่อยไปตามธรรมชาติไม่เอาน้ำออกไม่แต่งลูกนะครับไม่ห่อกระดาษนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ ดูนะครับก็ กระจายนี่นะครับ ก็ไม่ได้เอาเส้นเกสรเกาะที่น้ำนะครับ จะเป็นเอง